วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมนั่งรถบขสนะครับไปฉายหนังกลางแปลงมิตรชัยบัญชาที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วพอรุ่งขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมก็นั่งรถบขสจากกำแพงเพชรไปพิษณุโลกนะครับไปหาคุณบัญชาปาจาสุวรรณผู้ที่ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์บัญชานะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับแล้วขากลับผมก็นั่งรถเร็วนะครับจากพิษณุโลกมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับและคลิปนี้ก็คือผ่านจังหวัดลพบุรีครับโรงหนังมาลัยรามานะครับนี่เป็นภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ครับพระปรางสามยอดลพบุรีนะครับแล้วรถไฟขาเข้ากรุงเทพนะครับก็จะค่อยๆวิ่งเข้าสถานีรถไฟลพบุรีนะครับนี่เป็นภาพในปัจจุบันเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเดี๋ยวหมดจากภาพปัจจุบันนะครับผมจะให้ดูภาพในอดีตอีกสองช่วงปีนะครับเวลาก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับก็มีตลาดอยู่ข้างๆนะครับผมชอบนั่งรถไฟนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอเก็บรายละเอียดสองข้างทางรถไฟนะครับและถ้าพบว่าสถานีไหนมีหนังไทยเคยไปใช้บริเวณถ่ายทำหนังนะครับก็จะนำภาพปัจจุบันกับภาพในอดีตนั้นมาเทียบเคียงกันนะครับนั่นตัวอาคารสถานีรถไฟนะครับที่เห็นอยู่นะครับตอนนี้ก็ถ่ายจากนี้ก็จะถูกหลังคาตรงนี้บังนะครับรถไฟจอดนะครับแล้วก็คนลงเรียบร้อยคนขึ้นเรียบร้อยก็ออกจากสถานีรถไฟลพบุรีครับบนขบวนรถซึ่งที่นั่งเป็นชั้นสามนะครับก็จะมีแม่ค้านะครับเรียกว่าเกือบตลอดสายนะครับผลัดเวียนกันขึ้นมาขายของนะครับก็ก็เหมือนบรรยากาศเดิมๆเมื่อสมัยผมเป็นเด็กๆแล้วครับการที่ผมเดินสายฉายหนังกลางแปลงมิตรชัยบัญชานะครับก็ทำให้มีโอกาสได้นั่งรถไฟได้นั่งรถบขสเรียกว่าไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่บางแห่งยังไม่เคยไปนะครับแล้วก็ถือโอกาสถ่ายภาพสองข้างทางรถไฟเก็บไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะมาบันทึกนะครับว่าถ้ามีบริเวณใดนั้นไปเกี่ยวข้องกับหนังไทยนะครับผมก็จะเอาคลิปในปัจจุบันที่ถ่ายได้นะครับแบบนี้แหละครับไปเปรียบเทียบกับคลิปซึ่งอยู่ในภาพยนตร์นะครับนี่คือป้ายสถานีรถไฟนะครับนี่คือรถไฟวิ่งเข้ากรุงเทพนะครับเดี๋ยวดูคลิปอีกนะครับเป็นคลิปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับจากหนังเรื่องเรือนแพเป็นรถไฟวิ่งออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปที่เชียงใหม่นะครับก็ลองดูบรรยากาศนะครับว่าบรรยากาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับบรรยากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ นั้นจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวก็จะหมดแล้วนะครับเรือนแพ สองพันห้าร้อยสี่ นั้นเป็นหนังที่หลายท่านชอบนะครับนี่คือหัวรถจักรนะครับวิ่งเข้าสู่สถานีลพบุรีนะครับ แล้วก็ตัวนางเอกของเรื่องก็คุณมาเรียจางนะครับเสื้อสีแดงเลือดหมูนะครับนั่งอยู่ที่หน้าต่างชั้นสอง
นี่ต้องจัดให้
พระเอกครับคุณชัยยาสุริยัน
ให้เสร็จก่อนนะเราจะไปกรุงเทพ
นางเอกเห็นพระเอกแล้วครับแล้วก็
เราจะมัดให้เองนะ เออนี่ฉันจัดเช็คไว้แล้วสี่หมื่นบาทนะว่าแก้ว สวัสดี
เสียงหวูดรถไฟดังนะครับพระเอกก็เลยไม่ได้ยินนะครับแต่เดี๋ยวสักครู่ก็จะหันไปเห็นนะครับแล้วก็จะนั่งรถไฟตามไปที่ เชียงใหม่นะครับสองพันห้าร้อยสี่ ก็จะหมดเพียงแค่นี้นะครับมาดู สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับจากหนังเรื่อง เอ็ม สิบหก ก็มีฉากไล่ล่ากันแถวแถวสถานีรถไฟแถวแถวพระปรางสามยอดลพบุรีแหละครับก็ดูไปตามคลิปเลยนะครับ นี่แหละครับภาพในอดีตเทียบเคียงกับภาพในปัจจุบันครับ